สวัสดีครับทุกคน เช้าวันแรกของญี่ปุ่นนะครับ เปิดม่านออกมาก็เห็นหิมะตกตื่นเต้นดีใจมากเลยครับ เพราะเราไม่เคยเจอหิมะแบบนี้นะครับ ก็เลยถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ รีบกินข้าวเช้านะครับ แล้วก็ออกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับ ก็ตื่นเต้นกันทั้งกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับ มาญี่ปุ่นรอบที่สองเนาะรอบนี้เจอหิมะตกด้วย ก็จะเห็นว่ามีรถขยะของญี่ปุ่นเนาะเขามาเก็บนะครับ ก็ดูสะอาดสะอ้านดีเนาะรถเล็กๆดูสะอาดดีนะครับ ก็จะเห็นว่าหิมะตกปรอยๆนะครับ สวยงามเลยหิมะตกนะครับ มาที่ญี่ปุ่นเนาะมาเจอหิมะตก ตื่นเต้นเนาะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นหิมะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเช้าวันนี้นะครับเราจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ออกจากกรุงโตเกียว แล้วก็เก็บบรรยากาศระหว่างการเดินทางให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ เราเดินทางไปที่จังหวัดชิซุโอกะนะครับ ก็ออกจากโตเกียวก็ประมาณเกือบร้อยกิโลเลยนะครับ อย่างนี้ก็เก็บบรรยากาศชนบทของญี่ปุ่นมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ
ผมว่าสบายสบายครับเป็นกันเองดีนะครับ บางทีอย่างเงี้ยถ้าเราคุยกับคนอื่นมันเหมือนภาษาที่ไม่สุภาพใช่ไหมครับ แต่บางทีมันเป็นแสดงความเป็นกันเองนะครับ ได้ด้วยนะครับได้ด้วยอ่ากับเพื่อนกับฝูงนะครับ เป็นการกระเซ้าเย้าหยอกนะระหว่างกันนะครับ เช้านี้นะครับผมก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านครับ โอไฮโยโกไซมา นะครับผมตอนเช้าของคนญี่ปุ่น นะครับ ภาษาก็คือเกี่ยวกับทักทายตอนเช้าโอไฮโยโกไซมัสอย่างเงี้ยคือสุภาพ สวัสดีครับ อย่างเงี้ยครับก็ใช้กับพี่ตีเงี้ยโอไฮโยโกไซมัสแต่ถ้าใช้กับเพื่อนโอไฮโยโอไฮโยก็ได้ก็เหมือนประมาณแบบหวัดดีหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยกับกับเพื่อนๆนะครับ มันจะมีความ
อาจุมา
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ความสุภาพแล้วก็ การให้ความเคารพการให้เกียรติคล้ายกัน ถ้าเราเต็มก็โอไฮโยโกไซมัสนะครับ หรือสั้นๆก็โอไฮโยนะครับ กับคนขับ เราก็ทักทายเขาได้นะครับ และอีกสักพักหนึ่งนะคะญี่ปุ่น ก็คือการสวัสดีจะแบ่งออกเป็นสามเวลา ตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ก็เริ่มจากแปดโมงกว่าเก้าโมงนะครับอ่ะดูนะครับน้องๆเด็กๆนักเรียนเห็นไหมครับความสะอาดวางเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งไว้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บไป อ่าไปดำเนินการไปล้างไปอะไรต่อนะครับ แล้วก็เก็บกวาดเช็ดถู เลิกเรียนก็เก็บกวาดเช็ดถูกันเหมือนเดิมนะครับทำความสะอาด ดังนั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ย ภารโรงนะครับจะไม่มีเป็นอาชีพที่ มาญี่ปุ่นตกงานแน่นอนนะครับ แต่บ้านเราก็ก็ยังมีอยู่นะครับ ด้วยการปลูกฝังนะครับ ด้วยด้วยของระเบียบนะครับ ด้วยของวินัยนะครับ ดังนั้นก็สังเกตดูนะครับ ก็ตามถนนหนทางต่างๆนะครับ อ่านะครับผมเนี่ยด้วยระเบียบวินัยนะครับ ด้วยความสะอาดนะครับ สังเกตดูนะครับ แต่ถ้าเป็นย่านของกินดื่มตอนเช้าๆเนี่ย มันก็จะอีกแบบหนึ่งเหมือนคนเมาก็ทิ้งกันไปมั่วนะครับ จากนั้นเขามีทั้งอาสาสมัครมีทั้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเคลียร์นะครับ ให้ให้มันนะ มีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะลองสังเกตดูนะครับ มีท่านใดนะครับ มาญี่ปุ่น มากกว่าหนึ่งครั้งบ้างครับผม อ๋อ โหเยอะเลยเห็นไหมครับ ญี่ปุ่นก็เหมือนหน้าปากซอย <laughs> นะครับ แล้วมีท่านใดเพิ่งมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกบ้างครับ โอ้โห หลายท่านเลย ทีนี้มาญี่ปุ่นครั้งแรกอยากได้อะไร <laughs> โชคดีนะครับ อันดับแรกแล้วก็คือ หิมะ <laughs> ปกติมันร้อนๆหนาวๆนะครับ ประเทศญี่ปุ่น มันร้อนๆหนาวๆ แล้วในโตเกียวเนี่ยหิมะจะไม่ค่อยตก อ่า มันจะไม่ค่อยตกนะครับ วันนี้ท่านโชคดีนะครับหนึ่งอันแล้วมาแล้วได้เห็นหิมะนะครับ แต่ก็หิมะตกนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมันไว้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกับพรุ่งนี้ถ้าบ่ายวันนี้นะครับ ฟ้าเปิดอ่าอีกอันหนึ่งละได้เห็นนะครับภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มๆนะครับ แบบเต็มๆนะครับ อย่างที่พี่ศรีบอกต่อไปถ้าโลกมันร้อนขึ้นนะครับภูเขาไฟฟูจิเนี่ยน้ำแข็งข้างบนมันก็จะไม่มีแล้ว ถ้ามันจะไม่มีเนี่ยภูเขาไฟฟูจิไม่ได้สวยเลยนะครับดำบลึดพืดปือเลยอ่ะนะฮะนะครับ ที่มันสวยเพราะว่าในส่วนครึ่งข้างบนของมันเนี่ยปกคลุมด้วยหิมะนะครับ และตัวภูเขาไฟเองมันสีออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะครับทำให้เป็นภาพสองมิติทำให้ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมีมิติที่สวยข้างบนมีมี หิมะสีขาวๆท้องฟ้าสีครามนะครับภูเขาไฟฟูจิก็เลยสวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็อาจจะเป็นนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ฟูจิ
<laughs> โชคดีนะครับ เป็นเป็นช็อตที่สองนะครับ ได้เห็นหิมะแล้วเห็นภูเขาไฟฟูจิ การเดินทางแต่ละครั้งบางทีนะครับ มันต้องใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จังหวะ จังหวะด้วยอากาศด้วยดวงด้วยนะครับ เพื่อเราได้ชมสถานที่นั้นๆที่ได้ที่สวยงามนะครับ เพราะในช่วงเวลาเราไม่สามารถหยุดอยู่หรือรอเขาได้นะครับ วันนี้ผมก็หวังว่านะครับ โอกาสวันนั้นนะครับ หรือจังหวะวันในวันในวันนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มๆนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีสวนดอกไม้นะครับ สวยๆ ลายยาวไปเลยนะครับ background ก็เป็นภูเขาไฟฟูจิครับสวนดอกไม้นะครับ มีพันธุ์อะไรยังไม่แน่ใจนะครับ ในช่วงของฤดูกาลในช่วงนี้นะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นทางอีสานใช่ไหมอะไรสิบสองคลองสิบสี่นะ อ่าครับผมนะก็คือประเพณีของทางบ้านเรานะครับ ญี่ปุ่นเขาก็มีเดือนหนึ่งเป็นเดือนอะไรเดือนสองเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีประเพณีมีวัฒนธรรมนะครับต่างๆนะครับ แต่ละนะครับ แต่ละประเทศแต่ละความเชื่อนะครับผมอย่างวันปีใหม่อย่างเงี้ยครับ คนญี่ปุ่นชอบไปวัด เป็นประเพณีเลยวัดศาลเจ้าเนี่ยไปขอพรนะครับ แล้วก็กินราเมงนะครับ ที่มันยาวๆอะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ อะไรที่มันยืดยาวนะครับ ที่มันยืดอย่างเงี้ยครับอ่าช่วงของปีใหม่นะครับ แล้วก็อย่างเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยครับ เดือนกุมภาที่ผ่านมา มันก็เป็น มันก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเริ่มเข้าฤดูเพาะปลูกเห็นไหมครับเขาก็จะมีวิธีการก็คือเอาถั่วขว้างยักษ์ อ่านะครับ เหมือนขับไล่สิ่งชั่วร้าย มันก็คล้ายกันนะครับ มีความเชื่อแต่แต่แต่ละประเทศนะที่มันแตกต่างกันไป เอาถั่วไปขว้างยักษ์เพื่อให้ยักษ์หนีไปเขาจะได้ทำมาทำทำการเพาะปลูกนะครับ ได้ได้มีผลผลิตที่ดี เขาเชื่อว่าสิ่งที่ไม่ดีจะได้ออกไปอ่าก็เป็นความเชื่อของเขาเหมือนกันนะครับ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือ ก็วันปีใหม่ไหว้พระนะครับ แต่งงานเข้าโบสถ์ นะครับ ก็ส่วนใหญ่นับถือศาสนาชินโต แล้วก็คนไม่ถือไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็เยอะนะครับ ก็คือไม่นับถืออะไรศาสนาอะไรเลยก็เยอะเขาเขาเขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองอย่างเงี้ยครับ ถูกสอนมาในเรื่องของคุณงามความดี เป็นประเทศที่แปลกๆประเทศหนึ่งนะครับในโลก แล้วก็ ประวัติที่ผ่านมาก็มีเรื่องเล่านะครับ เรื่องราวต่างๆ แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุค เดี๋ยวมีเวลานะครับ ผมจะมาเกิดนะครับ เล่าให้ฟังในมุมกว้างๆนะครับ ในมุมกว้างๆ ตรงนี้เดี๋ยวเขาเริ่มแล้วนะครับ ถ้าเรามาเนี่ยมีนาเมษา นะครับ ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับ ญี่ปุ่นไม่มีฤดูฝนนะครับ มีฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลินะครับ มีสี่ฤดู นะฤดูร้อน แล้วก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ไม่มีฤดูฝนนะครับ ดังนั้นฝนเลยตกทุกฤดู <laughs> นะ อย่างบ้านเราก็ยังแบ่งเป็นฤดูฝนนะ อันนี้ก็เป็นบ้านเขานะครับ ในทางในในในทางต่างจังหวัดต่างจังหวัด สมัยก่อนนู่นเลยนะครับ ในยุคของโบราณของญี่ปุ่น ชาวนานะครับ คือคนที่อยู่ชนชั้นล่างสุดนะครับ ล่างสุดก็คือชาวนานะครับ ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่บ้านหลังใหญ่ๆนะครับ เป็นบ้านของพวกคนทำการเกษตร แล้วก็ชาวนานะครับนะมันมันกลับกันกลับกันนะครับ ชาวนาเนี่ยก็คือแหล่งอาหารของประเทศนะครับ มีความสำคัญนะครับ ทุกทุกประเทศเลยจะทิ้งเกษตรกรไปไม่ได้นะครับ ญี่ปุ่นเองก็จะมีพื้นที่กว้างๆท่านสังเกตดูได้เลย ไม่ว่าจะแปลงหนึ่งแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับ ถ้าช่วงของฤดูการเก็บเพาะปลูกเขาต้องเพาะปลูกหมด เดี๋ยวท่านลองสังเกตดู มิฉะนั้นนะครับ จะเหมือนบ้านเราเห็นไหมครับ เอาแยกของอะไรอะ ตรงนั้นมาปลูกกล้วย มาปลูกมะนาว สวนมะนาวกลางกลางกลางกรุงเทพนะครับ ญี่ปุ่นเองก็คือเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว พื้นที่ที่ว่างถ้าไม่ทำอะไรเลยหนึ่งจะเสียภาษีเยอะสองรัฐบาลจะยึด ดังนั้นเดี๋ยวท่านดูที่เล็กๆน้อยๆถึงฤดูการเพาะปลูก เขานำผักนำผลไม้มาปลูกเต็มพื้นที่ เหมือนกับบ้านเราเลยกล้วยเต็มเลยนะครับสวนกล้วยกลางกรุงเทพ <laughs> เคยเห็นไหมครับ สวนมะนาวนะครับเพราะดังนั้นถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยรัฐบาลจะเก็บภาษีสูง
ส่วนมากจะหลังใหญ่ๆจริงเนาะ บ้านต่างจังหวัดอะ
เออ มันง่ายปลูกกล้วยนะ เอาเข้าๆไปลงไปลงไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรศรีธนญชัยอะครับจริงๆแล้วมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่
ต่างจังหวัดเขา
คุณไม่ได้แบบ เออ มีอะไรแบบนี้ โดยตรงนะครับ ก็เหมือนแบบแก้ต่างเพื่อให้ตัวเองเสียภาษีน้อยเป็นศรีธนญชัยไป พื้นที่ราคาเป็นพันล้านเกือบหมื่นล้านนะครับ มาปลูกกล้วย อ่ะโอเคนะครับ สักประมาณเก้าโมงสิบห้านะครับเก้าโมงสิบห้านะครับ จุดพักรถนะครับ ให้ท่านได้ยืดเส้นยืดสายนะครับทำภารกิจส่วนตัวนะครับผม
มันเพิ่งเข้ามาไงเธอ
ต้องมีคนเนาะ
อืม อันนี้ก็คือ
เออ น่ากิน มันเป็นลูกเบอร์รี่เบอร์รี่แห้ง
เบอร์รี่ เออเบเกอรี่แห้ง เย็น เขาอ่านว่าอะไรอ่ะบอมี่ <laughs> เขาเขียนมายังหนนอ่ะ เออ
อันนี้มันคืออะไรเหรอ
นี่ก็เป็นจุดพักรถนะครับ ของญี่ปุ่นเป็นจุดอ่าพักรถระหว่างทางนะครับ เชิญค่ะร้าน อุ้ยควันออกปากด้วย อืมตรงนี้เขามีที่เปิดฝาไว้ ให้เปิดฝา <laughs> ฉันมาเบิง มาเบิงงานอยู่ มาเบิงงาน เบิงงานเทศบาล เธอมามาดูงานเทศบาลเขาสิก่อนทิ้งเขาต้องเปิดฝาไว้ต่างหากนะ
แบรนด์ท่านเลยเป็นจังไง
เกิดที่ญี่ปุ่น
น้องก็ได้
เห็นหนาวเลยอากาศเย็น
ต่างจังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยดูแล้วสวยงามมากเลยนะครับ ถนนหนทางอะไรเขาก็ดูเจริญเทียบเท่าในเมืองเนาะ ทุกสิ่งอย่างแบบเหมือนเหมือนในเมืองเลยแตกต่างแค่พื้นที่ไม่ได้เป็นตึก ได้หนาแน่นเหมือนในเมืองนะครับ ก็จะดูโปร่งโล่งสบายนะครับ ห่างจากเมืองมานะครับ ก็จะเห็นว่าขึ้นภูเขาเนาะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นหิมะตกปรอยๆ เราไม่เคยเห็นเนาะ หิมะจะเกาะใบไม้เห็นขาวๆนะครับ ก็เก็บกล้องมาถ่ายภาพวิดีโอให้เพื่อนๆดู มันต้องมันถ่ายผ่าน ผ่านข้างรถบัสนะครับ ก็อาจจะมีการสะท้อนบ้างแต่ คิดว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราเห็นหิมะเกาะใบไม้แบบสวยงามเป็นปรอยๆอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกดเก็บภาพมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ก็ถึงจุดท่องเที่ยวแรกนะครับ เป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดใน ญี่ปุ่นเนาะตอนนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเห็นทิวทัศน์ของภูเขาไฟฟูจิสวยที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้มัน เป็นอากาศเมื่อตอนคืนที่ฝนตกฟ้าครึมๆนะครับ เราก็จะไม่เห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ก็เก็บบรรยากาศที่น่ารักสวยงามของญี่ปุ่นเช่นเดิมนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อ นี่คือฐานฟูจิเหรอ
จ้าแม่ โทรให้สุดโทร ไม่เซ็นเตอร์ปุ๊บส่งให้นะ กดให้
ครับคลิปนี้ก็ ฟังไกด์ให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ดูวิวข้างทางสวยๆที่บ้านเราไม่มีนะครับ ก็ทำให้ มีความอบอุ่นและมีความสุขทางใจเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ